สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ เช้าวันนี้นะคะ อาจจะแปลกตานิดนึงพี่เน่งยังไม่ได้เปิดประตูออกไปชมธรรมชาตินะคะ แต่ว่าเจอหน้าเมย์เอง วันนี้เช้านะคะ ประมาณ 6:30 นะคะ เมย์ก็จะตื่นแล้วเนาะ เพราะว่า วันนี้น้องมุกมีรำนะคะ เมย์จะรีบไปออกกำลังกายก่อน แล้วก็อาบน้ำแล้วก็รีบไปถ่ายน้องมุกรำนะคะ วันนี้ตอนเช้า พอดีว่าช่วงนี้นะคะ พี่ๆถามมาเยอะ พี่ๆเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากว่าเหมือนกับว่าเมย์เนี่ย เหมือนผิวดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผอมลงนะ วันนี้เมย์ก็เลยจะมา ทำคลิปให้พี่ๆดูนะคะ ว่าวันหนึ่งเนี่ยเมย์ทานอะไรบ้างนะคะ จริงๆพี่เหน่งก็ถ่ายคลิปให้ดูบ้างแล้วแหละ แต่เมย์จะ ถ่ายวันนี้ให้ดูนะคะว่า ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะคะ อันนี้คือตั้งแต่ตื่นนอนเลยเมย์กินอะไรเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ต้องดื่มน้ำก่อนเลยประมาณ1ขวด 1ขวดประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาสายเย็นของแม่เพียรวานอนนะคะ เมย์จะ เรียกว่าสั่งน้ำยี่ห้อนี้ของแม่เพียรก็คือแม่เพียรผลิตเองนะคะ มาดื่มตลอดเลยนะ คือตื่นเช้ามาเนี่ยเมย์ต้องกินน้ำให้ได้1ขวดเล็กแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่า เมย์ก็จะผสม ตัวหนึ่งก่อนประมาณครึ่งขวดค่ะ เพื่อที่จะกินคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนตัวนี้ อันนี้คือเมย์ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะคะ แต่ว่า เมย์จะมาแชร์ให้พี่ๆฟังเห็นพี่ๆคอมเมนต์มานะคะ ว่าผิวสวยผิวดีขึ้นนะคะ เมย์ก็เลยจะแชร์ว่าเมย์ทำอะไรบ้างเนาะ ช่วงนี้ช่วงบำรุงก่อนที่จะไปพบคุณหมอนะคะ อันนี้คือเป็นตัวคอลลาเจนที่ ไม่ได้มีผล ต่อการเตรียมมีน้องนะคะ ก็จะทานได้ค่ะ เมย์ก็จะผสมน้ำคอลลาเจนซองนี้นะคะ เข้ากับน้ำขวดนี้ ปึ๊บมันจริงๆมันก็จะเป็นเหมือน คือพอเทแล้วรสชาติมันจะแบบ ไม่ได้มีรสชาติอะไรนะคะ ก็จะมีกลิ่นของตัวคอลลาเจนนิดนึงส่วนตัวเมย์ว่ามันไม่ได้คาวนะ แต่ว่าบางท่านเนี่ย อย่างน้องมุกที่เมย์ให้ลองชิมเนี่ยมุกเขาก็จะรู้สึกไม่ค่อยชอบ กินแบบนี้เนาะ แต่เมย์ทานได้นะคะ เพราะเป็นคนชอบกินของที่มันแบบ อย่างชาเขียวอ่ะ บางทีถ้ามันเขียวมาก อย่างมุกเขากินมุกเขาจะบอกว่ามันเหม็นเขียวไป อย่างพี่เหน่งเขาก็ไม่ชอบนะคะ แต่เมย์จะชอบกลิ่นอะไรประมาณนี้ ก็เลยทานได้ง่ายหน่อย ก็จะชงตัวคอลลาเจนอันนี้นะคะ กับน้ำประมาณเท่านี้ ก็คือแล้วก็น้ำที่เหลือก็จะดื่มไปด้วยค่ะ อันนี้คือช่วงเช้าตื่นนอนคือ จะต้องทำเลยเพื่อที่พอดีเมย์ไปฟังคลิป คำแนะนำมานะคะ ก็คือร่างกายเวลาเรานอนเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าขาดน้ำตื่นมามันก็ต้อง เรียกว่าเติมน้ำให้กับร่างกายนะคะ อันนี้คือ ตอนที่เมย์ทำอ่ะคือทำตามคำแนะนำในการดูแลร่างกายก่อนที่เตรียมจะมีน้องนะคะ แต่พอทำไปแล้วเนี่ยเหมือนผิวมันก็ดีขึ้นด้วยค่ะ ก็จะ ตอนเช้านะคะ ก็จะดื่มเลย ดื่มให้หมดขวด แล้วก็ดื่มน้ำค่ะ เดี๋ยวเมย์จะไปเปลี่ยนชุดออกกำลังกายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เมย์ก็มาที่ครัวแล้วนะคะ เพื่อที่จะ ดื่มน้ำมะกรูดนะคะ จะเป็นตัวนี้เพราะว่าเมย์เตรียมที่จะออกกำลังกายค่ะ คือพอเช้ามานะคะ เมย์ก็จะ มาดื่มมะกรูดนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำผึ้งชันโรงนะคะ ตัวเมย์ดื่มน้ำมะกรูดในตอนเช้าเนี่ย เพราะว่าเมย์ก็ไปอ่านตามคำแนะนำมานะคะ ว่าน้ำมะกรูดน่ะ ก็ส่วนมากคนที่เตรียมที่จะมีน้องไปหาหมอมีน้องนะคะ ส่วนมากก็จะดื่มน้ำมะกรูดกันเนาะ เมย์ก็เลยจะดื่ม น้ำมะกรูดตัวนี้ด้วยนะคะ ในทุกๆเช้าค่ะ พี่ๆบางท่านอาจจะเห็นเมย์ดื่มง่ายนะคะ เมื่อวานเมย์พี่เหน่งก็ได้เล่าคอมเมนต์หนึ่งให้ฟังนะคะว่า พอดีเหมือนกับมีพี่ท่านหนึ่งเห็นเมย์ดื่มน้ำมะกรูดแล้วก็คืออยากจะดื่มด้วย ก็เลยเหมือนไปหาซื้อมานะคะ แล้วพี่ท่านนั้นเนี่ยดื่มแล้วก็ เหมือนไปคั้นเองหรือเปล่าเมย์ไม่แน่ใจก็คือดื่มแล้วก็รู้สึกว่า ต้องพูดว่าขี้แตกขี้แตนนะคะคอมเมนต์มาประมาณนี้ เมย์ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังก่อนนะว่าก่อนที่เมย์เนี่ยจะดื่มแบบนี้ได้นะคะ เมย์เนี่ย ตัวเมย์เองนะพยายามมาเรียกว่าหลายครั้งนะคะ ประมาณ หลายครั้งนะคะกว่าจะมาดื่มได้ขนาดนี้นะคะ ในตอนแรกสุดเลยที่เมย์สั่งน้ำมะกรูดมาดื่มนะ ตัวเมย์เองก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะมีรสชาติที่ขมแบบนี้เนาะ ขมแล้วก็ มันเป็นรสชาติที่เราไม่คุ้นเลยอะค่ะ ทีเนี้ยพอครั้งแรกสุดนะที่เมย์ดื่มน้ำมะกรูดนะคะ กินไม่ได้เลยนะ คือไม่ว่าจะพยายาม ผสมน้ำหวานยังไงอะก็ดื่มไม่ได้ ตอนนั้นอะคือดื่มแบบกระดกนะคะ แต่ทีเนี้ยเนี่ยมาเหมือนกับว่ามีคนแนะนำว่าให้ใช้หลอด ก็เลยลองใช้หลอด ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกขมอยู่ แต่หลังๆมาเนี่ยมาดื่มได้เพราะว่า ก็ เริ่มเข้าใจประโยชน์ของมันเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่ต้องบอกตัวเองว่ามันคือ สิ่งที่เราต้องกินนะก็จะรู้สึกว่าขมก็คือขมก็เลยดูดได้แบบ ในทุกวันนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะดื่มได้คือพอสั่งมาแล้วอาจจะดื่มได้โดยที่ ไม่ได้รู้สึกว่ามันขมอะไรมากเนาะแต่ว่าบางท่านเนี่ยก็จะรู้สึกขมมากเนาะแล้วแต่ต่อมรสชาติของแต่ละคนนะคะแต่ว่า ในตอนเช้าๆเนี่ยเมย์ก็จะดื่มน้ำมะกรูดค่ะ ขมมากค่ะ ดื่มเสร็จแล้วนะคะสำหรับเช้าวันนี้สำหรับน้ำมะกรูดของเมย์นะที่เมย์จะต้องดื่ม เช้าแล้วก็ดื่มเย็นนะคะ เช้าเนี่ยคือเมย์จะดื่มก่อนเลยตอนที่ท้องว่างส่วนเย็นก็คือ พยายามที่จะให้จะดื่มตอนท้องว่างเหมือนกันค่ะแต่ถ้าลืมเนี่ยเมย์ก็จะดื่มตอนช่วงใกล้จะนอนนะคะพร้อมกับ น้ำขิงอุ่นๆนะคะ โอเคภารกิจตอนเช้าเมย์ดื่มน้ำมะกรูดก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันค่ะ ดื่มน้ำมะกรูดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันค่ะ ห้องออกกำลังกายของเมย์นะคะก็จะเป็นห้องที่เก็บตู้เย็นไว้นะคะ นี่ก็จะห้องนี้ โอเคค่ะตอนนี้นะคะจับกล้องมือหนึ่ง <laughs> ตอนนี้นะคะก็จะได้เวลาออกกำลังกายช่วงเช้าของเมย์แล้วนะคะจะบอกว่า ตามคำแนะนำอีกเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะสุขภาพดีก่อนไปเจอคุณหมอเนี่ยก็ต้องมีการออกกำลังกายนะคะ น่าจะประมาณ1อาทิตย์เนี่ยประมาณ5วันวันละครึ่งชั่วโมงนะคะเมย์ก็จะ พยายามมาเดินเร็วแทนนะคะจะไม่ค่อยวิ่งเนาะแต่ก่อนนะวิ่งแล้วก็เป็นคนออกกำลังกายหนักมากเลยค่ะถึงจะผอมแต่ก็ ชอบออกกำลังกายชอบไปวิ่งมาราธอนนะคะทำให้ ไม่รู้ว่า ออกกำลังกายหนักไปหรือเปล่านะคะทั้งเวทแล้วก็โยคะผสมหมดเลยค่ะวันหนึ่งเนี่ยมีออกกำลังกาย มากกว่า2ชั่วโมงนะคะบางวันเนาะหลายวันด้วยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเตรียมมีน้องเนี่ยให้ออกกำลังกายแค่ประมาณ วันละประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเมย์ก็จะ วันละประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ไม่หนักมาก คือเบาไปถึงปานกลางค่ะ เมย์ก็จะวิ่งแค่ วันละ 30 นาทีนะคะ หรือถ้าไม่ได้เดินเนี่ยก็จะโยคะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์ออกกำลังกายก่อนนะคะ เริ่มวิ่งแล้วนะคะ เครื่องนี้นะคะจะ เป็นเครื่องที่เมย์ขอพี่เหน่งซื้อนะคะ เมื่อ น่าจะประมาณปีก่อนนะคะ เพื่อที่จะ ใช้ในการเขาเรียกว่าออกกำลังกายนะคะ <laughs> พี่เหน่งก็ตามใจซื้อให้นะคะ เป็นเครื่องนี้ เครื่องนี้เนี่ยความสามารถของมันเนี่ย ก็จะมีทั้งแบบว่า คือวิ่งได้อยู่แล้วนะคะ แต่ที่เมย์ชอบเครื่องนี้คือเขาก็จะสามารถยกความชันได้ด้วยเหมือนเราเดินขึ้นเขานะคะ ซึ่ง บางทีเนี่ย เราออกกำลังกายไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ แล้วเนี่ย อาจจะเบื่อเนาะ แล้วก็อาจจะอยากได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อต้นขาด้วย โหมดนี้ก็จะเมย์จะชอบเล่นโหมดนี้นะคะ ก็คืออัพความชันไปเรื่อยๆนะคะ เสมือนว่าเรากำลังเดินขึ้นเขาอยู่ค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึก ไม่ได้เหนื่อยมากกับการวิ่งนะคะ แต่ว่ามันจะเหนื่อยแบบเนิบๆอะค่ะ เมย์จะชอบโหมดนี้มากนะคะ ในตอนแรกๆเลยเนี่ยเมย์ก็จะอยู่ที่ ความเร็วประมาณ 3 ก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ ออกกำลังกายแบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนเช้าเมย์รู้สึกว่าได้เหงื่อมากๆค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งสระผมเสร็จ เมย์ก็จะให้ดูนะคะว่าในช่วงเช้าเนี่ยเมย์กินอะไรบ้างนะหลังจากที่เมย์อาบน้ำหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จนะคะ สิ่งแรกที่เมย์จะกินคือไข่ลวกนะคะ ประมาณ 2-3 ฟองนะคะ ถ้าวันไหนไม่ค่อยรู้สึกหิวเนี่ยจะแค่2ฟองนะคะ แต่ถ้าวันไหนรู้สึกหิวอยากอร่อยก็3ฟองนะคะ ไม่ใช่แค่เมนูนี้นะคะ เมนูเดียวนี่คือเมย์ไม่อิ่มนะ อีกเมนูหนึ่งก็คือ อีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เมย์ทานก็คือเป็นตัวเนี้ยค่ะ คือ ไก่ดำตุ๋น ซุปไก่ดำตังกุยสดตุ๋นเครื่องยาจีนนะคะ ตุ๋นประมาณ10ชั่วโมง อันเนี้ยคือเขาบอกสรรพคุณด้วยว่าประมาณว่าเป็นสูตรบำรุงเลือด บำรุงมดลูก บำรุงครรภ์ บำรุงกำลัง เพิ่มน้ำนมทานได้ทั้งก่อนท้อง กำลังท้อง แล้วก็หลังท้องนะคะ ก็คือเมย์จะสั่งเป็นแบบฟรีแช่แข็งมา แล้วเมย์ก็จะมาอุ่นทานตอนเช้าค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เมย์กินจะมีทั้งหมด4อย่างเนาะ ก็คือ 1 ไข่นะคะ 2 คือซุปไก่ดำตังกุยสดตุ๋นเครื่องยาจีนนะคะ แล้วก็เป็นพวก เป็นโปรตีนนะคะ โปรตีนผสมงาดำ แล้วก็ผสมเมล็ดธัญพืชเนาะ อย่างที่4ที่เมย์จะกินก็คือ ตัวนี้ค่ะ เป็นขิงดำนะคะ จะกินหลังจากที่ทานอะไรเสร็จหมดแล้ว ซึ่งมีพี่ๆ FC หลายท่านนะคะ เป็นห่วงว่าเมย์เนี่ยไม่กินข้าวเช้า ไปกินข้าวเย็นก็กลัวว่าจะหิวนะคะ จริงๆแล้ว ประมาณนี้คือเมย์จะเริ่มรู้สึกอิ่มอยู่ค่ะ แล้วก็จะไปเป็นมื้อเที่ยงเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เมย์กินไข่ต้มไปแล้วนะคะ เกลี้ยงมาก มันก็จะมาซด ซุปต่อนะคะ ซดเลย ซดไปด้วยดูธรรมชาติไปด้วยนะคะ ดูหมาไปด้วยนะ <laughs> นี่นะคะหมา เมย์ลองใช้ชีวิตบำรุงประมาณนี้นะคะ มาแบบ คือมาแบบว่าเริ่มงดหวานตั้งแต่หมอบอกเนี่ยน่าจะประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือ จะไม่ค่อยมีสิวขึ้นแล้วนะคะ ปกติมันจะมีสิวผด แล้วก็รู้สึกว่าผิวดีขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าร่างกายเราเนี่ยกระชับขึ้นนะคะ มันจะซุปเนี่ยจะเผ็ด เหมือนกับว่ามันจะซ่าพริกไทยหน่อยนะคะ ทำให้รู้สึก จริงๆก็รู้สึกสดชื่นอยู่นะคะ เผ็ดๆ พอดีว่าน้องมุกเขาจะรำแล้วนะคะ ใกล้แล้ว ถ้ากินโปรตีนคงจะไม่ทันก็เลย เดี๋ยวชงน้ำขิงสดไปก่อนนะคะ แล้วก็ทำอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกินโปรตีนอีกรอบหนึ่ง ขิงนะคะ เมย์ชอบเผ็ดๆ ก็จะประมาณนี้ รู้สึกว่าเวลามันเผ็ดแล้วมันซู่ซ่าค่ะ แถมอีกหน่อย เมย์ก็จะเลือกที่แบบว่า ไม่ได้ร้อนมาก แต่มันก็ร้อนอยู่ ถ้ามันร้อนแต่ไม่ร้อนมาก เวลาเรากระดกมันจะกึบๆไปได้เลยนะคะ ให้มันเสร็จไปเลยทีเดียว เราก็จะทำอย่างอื่นต่อ โอเคค่ะ มื้อเช้าของเมย์จะประมาณนี้นะคะ